บันทึกข้อตกลงความเข้าใจเครือข่ายลดการเผาในที่โล่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างจังหวัดลำปาง กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อลดการเผาในพื้นที่โล่งด้วยการบริหารจัดการเชื้อเพลิง รวมถึงสนับสนุนชุมชนต้นแบบลดการเผาอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ มีการจัดตั้งเป็นเครือข่ายลดการเผาในที่โล่งในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือ ก็คือจังหวัดลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พิษณุโลก ตาก และอุตรดิตถ์ ทางผู้ราชการจังหวัดลำปางก็ขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมใจกันงดเผาในที่โล่งแจ้งครับ รวมถึงการเผาเศษฟางข้าวใบไม้ แล้วก็หญ้าแห้ง ลดการเกิดมลพิษทางอากาศ และเพื่อสุขภาพที่ดีของชาวลำปางเองครับ
ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปนะฮะในส่วนของอันนี้นะฮะแล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของ ประชาชนของเรา สร้างความรู้ความเข้าใจตระหนักรู้ถึงปัญหาพิษภัยนะฮะอันเนื่องมาจากการเผาในที่โล่งหรือว่าเผาในเรื่องของ วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้
เช่นเดียวกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยบอกว่ามีการหารือร่วมกับจังหวัดข้างเคียง เพื่อวางแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกัน แล้วก็ลดข้อจำกัด เพื่อให้การแก้ปัญหาเกิดประสิทธิภาพ ส่วนปัญหาหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านจะมีการหารือกับกงสุลใหญ่ของเมียนมาและผู้นำรัฐต่างๆ ตามแนวชายแดน เพื่อควบคุมการเผาและลดผลกระทบของหมอกควันข้ามแดนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือครับ
แล้วก็จะมีการพูดคุยกัน ในเรื่องของถ้าจะบอกว่าไฟเผามาจาก ประเทศเพื่อนบ้าน ผมก็ได้เจรจากับท่านกงสุล ใหญ่ของเมียนมา แล้วก็ ผู้นำตามรัฐแนวชายแดน อันนี้นี่คุยเองนะครับว่า ความร่วมมือที่ขอให้ช่วยเนี่ยก็คือให้ควบคุมการเผาอย่าให้เกิด หรือเกิดน้อยที่สุดแล้วรีบดับ ก็จะลดผลกระทบจากควันที่จะลอยข้ามมา ในเขตเชียงใหม่หรือภาคเหนือตอนบนได้นะครับ
พื้นที่ภาคเหนือของไทยประสบปัญหาวิกฤตมลพิษทางอากาศด้านฝุ่นละอองสูงเกินมาตรฐานในช่วงหน้าแล้งต่อเนื่องมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นแอ่งกระทะ รายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็กิจกรรมการเผาในพื้นที่โล่ง อย่างเช่นการเผาของภาคการเกษตรมันก็เลยส่งผลกระทบในทุกด้านจริงๆ มีรายงานของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน หรือจิสตาพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนมีจำนวนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่รวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แห่งนะครับ และมีพื้นที่เผาไหม้สะสมรวมกว่า สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ไร่เลยครับ